สวัสดีครับเพื่อนๆเที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพูดถึงหลวงปู่มั่นที่อบรมญาติโยมเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะมรณภาพนะครับ ในปลายปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง หลวงปู่มั่นภูริทัตโตอายุได้แปดสิบปี มีอาการอาพาธหนักเมื่อออกพรรษาแล้วคณะศิษย์จึงได้ร่วมกันนำท่านจากวัดป่าบ้านหนองผือ เพื่อจะไปยังวัดป่าสุทธาวาสสกลนคร และระหว่างทางได้แวะพักที่วัดป่าบ้านผู้ ในช่วงที่พักอยู่วัดป่าบ้านผู้หลวงปู่มั่นอาการทรุดลงโดยตลอด พระอาจารย์ทองคำจารุวโนซึ่งเป็นผู้หนึ่งที่อุปถาก หลวงปู่มั่นอย่างใกล้ชิดได้กล่าวว่าในยามรุ่งสางของวันที่สิบพฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง หนึ่งวันก่อนวันมรณภาพของหลวงปู่มั่น ท่านได้เปิดหน้าต่างกุฏิของหลวงปู่มั่นออกพบว่ามีชาวบ้านนับเป็นร้อยๆคน มานั่งเฝ้าดูอาการของหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นจึงได้กล่าวอบรมญาติโยมว่า พวกญาติโยมพากันมามากมาดูพระแก่ป่วยดูหน้าตาสิ เป็นอย่างนี้แหละไม่ว่าพระไม่ว่าคนมีเนื้อมีหนังเหมือนกัน คนก็เจ็บป่วยได้พระก็เจ็บป่วยได้สุดท้ายก็คือตาย ได้มาเห็นอย่างนี้แล้วก็จงพากันไปพิจารณาเกิดมาแล้ว ก็แก่เจ็บ ตายแต่ก่อนจะตาย ทานยังไม่มีก็ให้มีเสียศีลยังไม่เคยรักษาก็ให้รักษาเสีย ภาวนาไม่เคยเจริญก็เจริญเสีย ให้พอจะได้ไม่เสีย ทีที่เกิดมา พบพระพุทธศาสนาด้วยความไม่ประมาท นั่นแหละ จะสมกับที่เกิดมาเป็นคน อันนี้เป็นคำกล่าวของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ หลวงปู่มั่นท่านเกิดวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันสี่ร้อยสิบสาม ที่อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ท่านอุปสมบทเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ท่านมรณภาพเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบสอง สิริอายุได้ แปดสิบ ปี พรรษา ห้าสิบหก ที่วัดป่าสุทธาวาส อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร เมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ สมเด็จพระอริยวงศาตญาณ สมเด็จพระสังฆราชเสด็จณวัด ป่าสุทธาวาส เพื่อกราบอัฐิของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ